คุณจตุรงค์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ จากจังหวัดนนทบุรี สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ คือเรื่องแบบนี้ฮะ คือ ผมกลับไปกับแฟน จะไปทำธุระเขาออกมาจากซอย แล้วก็ แฟนผมก็เบรก ตอนนี้เขา
อย่างนี้ครับพี่จตุรงค์ครับเดี๋ยวผมถามมาดีกว่านะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมครับรถอะไรกับรถอะไรครับ
ค่ารถโตต้าเป็นเก๋งแต่ว่าแฟนผมขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่กับมอเตอร์เก๋งกับมอเตอร์ไซค์
เขา ชน แฟนผม แล้วเขาไม่ดูแลเลย
บาดเจ็บ
แล้วก็ผมก็ไป
อืม
นอนที่โรงพยาบาลศาลายา เสร็จแล้วก็ตำรวจเข้า มาถึงนั่นก็ถามเรื่องอุบัติเหตุอะไรเสร็จเรียบร้อย
ครับครับ
แล้วก็
คุณลุงครับคุณลุงจตุรงค์
เขาบอกว่า ครับผม
ลุงตอบตามผมถามนะครับลุงครับจะได้เร็วขึ้นนะ
ครับผม
เหตุเกิดเมื่อไหร่ครับ
เหตุเกิดตั้งแต่กรกฎาคมวันที่20ประมาณ20ครับ
20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะรถเก๋งมาชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตำรวจสอบเบื้องต้นแล้วรถเก๋งเป็นคน
ครับ
ฝ่ายผิดหรือเปล่าครับ
ผิดครับ เขาเป็นฝ่ายผิดครับ
เป็นฝ่ายผิดนะครับแล้วรถเขามีพรบไหมรถคันที่ชนน่ะมีไหม
ก็อันนี้ผมไม่ทราบฮะเพราะว่าตอนนี้แบบว่า
โอเคไม่เป็นไรตอบว่าไม่ทราบพอแล้วรถของเรามอเตอร์ไซค์เรามีพรบไหมครับ
คือขาดต่อแล้วผมเลย
ไม่มีไม่มี
ไปต่อ
เราไม่มีเขา
ครับ
อย่าใช้คำว่าขาดต่อนะลุงนะคือว่ามันคือไม่มีอะนะ
ครับครับ
แล้วเขาไม่มารับผิดชอบเลยเหรอครับ
เขามาฮะเขา มาเดือนตั้งแต่เดือน สิงหาฮะวันที่ 1
อืม ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่ลุงโทรมาถามเนี่ยลุงต้องการความช่วยเหลืออย่างไรครับคุณลุง
เขาบอกเขาจะชดใช้ ผมอยากทราบว่า ไอ้คดีนี่มัน หมดเมื่อไหร่ฮะแล้วก็ จะเอาเงินเขายังไงฮะแต่ว่าเขายัง นั่นฮะผมอยากจะทราบฮะ
อืมแล้วคนเจ็บเนี่ยภรรยาลุงเจ็บอาการสาหัสไหมครับ
ก็ ไปนอนโรงพยาบาลทั้งคู่ฮะเพราะว่ามันชนแรงเหมือนกันนะ
นอนโรงพยาบาลอยู่กี่วันครับทั้งคู่นะ
เพราะ แค่วันเดียวฮะแล้วก็
วันเดียว
ผมเลยต้องไปรักษาที่บ้านฮะ
อืม
ครับ ไปรักษาแล้วตอนเย็นว่าผมทนไม่ไหวก็เข้าคลินิกครับ
ก็ คุณลุงครับ
ครับผม
การที่รถชนแล้วทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บนี่เป็นคดีอาญานะครับมอเตอร์ไซค์เสียหายด้วยไหม
ครับ เสียหายฮะรับ
เสียทรัพย์ด้วย
ซ่อมไป 4,000 กว่าบาทฮะ
เสียทรัพย์ด้วยบาดเจ็บด้วยรถคันที่ชนเนี่ยเบื้องต้นนะครับคุณลุงครับไปพบร้อยเวรเจ้าของคดีนะลุงนะพบร้อยเวรเจ้าของคดี ว่า
ครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับทางร้อยเวรเนี่ยคดีนี้มันไกล่เกลี่ยได้ครับไกล่เกลี่ยก็คือไกล่เกลี่ยให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยชดใช้ความเสียหายให้กับลุงค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่าไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์สมมติค่าซ่อม 4,000 ไม่ได้ใช้มากี่เดือนเดือนละพันสมมติอีก 5,000 รวมเป็นสมมติสัก 10,000ตั้งไว้ก่อน
อืม
2ค่ารักษาพยาบาลเพราะ ลุงจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองหรือว่าใช้จากพรบรถคันที่ชนครับลุงรู้ไหม
ผมใช้ ประกันสังคมครับ
ใช้ประกันสังคม
กับแฟนผม ครับ มาตรา 39 933
คือ ถ้าลุงใช้ประกันสังคมเนี่ยประกันสังคมเขาก็ต้องบอกเกิดจากอุบัติเหตุประกันสังคมก็จะไปเรียกเก็บเงินจากบริษัทประกันพรบ
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้นะลุงนะแต่ว่าลุงไม่ได้จ่ายเงินไปเองถูกไหมครับลุงเพราะว่ามีประกันแล้วก็ไปเรียกกันเองนะโอเคจบตรงนั้นไป
ครับ ครับผม ครับ ครับ แต่ว่าเขายืนกระต่ายขาเดียวไม่จ่าย
ว่า
เขาบอกเขาไม่มีตังค์
ไม่จ่าย
ค่ะ
ดีครับลุงถ้าเขาไม่จ่ายเนี่ยนะเพราะว่ามันจะมีความผิดทางอาญาอยู่นะเพราะงั้นก็ลุงไปตามให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีและส่งฟ้องศาลไปเลย ถ้าไม่มีตังก็ศาลเป็นผู้พิจารณาเองนะ
อ๋อ ครับมันหมดความนึก
ไม่หมดครับลุงครับลุงแจ้งความแล้วครับยังไม่หมดครับยังไม่หมดไม่ต้องห่วงครับยังมันอายุความมันอีกหลายปีครับลุงครับลุงแจ้งความแล้วไม่หมดตรงนี้นะ
ประมาณ ปีหนึ่ง ครับ
เพราะงั้นหน้าที่ของตำรวจตำรวจรู้อยู่แล้วนี่ใครเป็นเจ้าของรถเจ้าของรถชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็ต้องออกหมายเรียกมานะครับหมายเรียกมานะครับแล้วก็สอบสวนเสร็จปั๊บนะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นก็ว่ากันไปตามถูกผิดถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดเดี๋ยวตำรวจก็ส่งฟ้องอัยการเองแหละ
ครับ ครับผม
ส่งฟ้องอัยการก็ทีนี้ศาลก็พิจารณาเองว่าขับรถประมาทเป็นอุ่นให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายเนี่ยนะครับโทษเป็นอย่างไรถ้าเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยนะเดี๋ยวศาลท่านตัดสินใจเองนะครับลุงครับ
อ๋อ ครับ เขาบอกว่าเขาจะมาจ่าย เดือนตุลาวันที่1ตอนนี้ป่านนี้เขาก็ไม่จ่าย
ลุง คุณลุง
ค่ะ
เขาบอกว่าเชิญไปฟ้องเลยฮะ
ครับ ไม่เป็นไรครับลุงฮะ
ก็แฟนผม
ไอ้ฟ้องก็คือ
ไม่ฮะคือแฟนผมโทรไปหาเขา เขานัดว่าวันที่1เขาบอกเขายังไม่ได้ทำงานเขาบอกว่าเขาจะจ่ายวันที่25ตุ
โอเค
ยี่
ลุง
ยี่ ครับผม
ฟังผมครับลุงครับพอลุงไม่ต้องเล่าแล้วนะลุงนะ
ครับ ครับ
ลุงไปพบพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อให้เขามาไกล่เกลี่ยถ้าเขายังไม่มาตามนัดก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลยถึงตอนนั้นแหละพอเขาถูกฟ้องเขาจะต้องรู้ตัวว่าจะต้องทำอย่างไรเองนะครับลุงครับ
ครับ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ